สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะพ่อกับปุ๊บอกว่าป้าหนูไปเกี่ยวเขากันเถอะพอมาถึงนาเอารถลงแล้วเรียบร้อยนะคะ เกี่ยวยังไม่ถึงรอบเลยแกเอ้ยรถติดค่ะดิฉันก็เลยต้องมาเอาอะไรที่บ้านค่ะไม่ใช่อะไรหรอกพูดผิดพวกโซ่พวกหลอกสลิงนะคะก็ขนขึ้นรถไปค่ะมีเท่าไรก็เอาไปให้หมดค่ะนี่ค่ะ นี่ก็ดึงไปค่ะโอ้ยยกก็อย่างกับผู้ชายนี่นะแกเอ้ยเหตุผลที่ต้องเอาผัวอันนี้นะคะ คนมาลากนะคะก็เอารถตักมาค่ะนั่นนี่ก็เอารถตักมาค่ะส่วนเรานะคะก็นี่จ้ายืนชมเป็นผู้ชมที่ดีนะคะก็เอารถไถคูต้านะคะ L50 มาลากค่ะพี่ๆทุกคนนี่นะคะมาลากรถเกี่ยวคันใหญ่นะคะกันนักเติบอยู่นี่นะจ๊ะ นี่ค่ะแล้วก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็ลองลากดูนะคะว่าจีขึ้นไหมนะคะพ่อบอกว่าตามจริงอะพ่อเกี่ยวขอบๆแล้วนะคะแต่เนื่องจากไอ้ตรงที่ติดอะคือเคยเป็นคลองน้ำนิดหน่อยๆนะคะที่ว่าไว้สูบน้ำใส่เขาเนาะแต่ที่เนี่ย หน้าแก้ถมนะคะ แต่ที่นี่ก็เราก็พยายามออกไปแล้วแต่คือมันลื่นไปเองนะคะลื่นไปเองเนาะก็เลยลงอย่างที่เห็นค่ะอันนี้ขออนุญาตปรับความเร็วคลิปนะคะอันนี้ก็ใช้รถตักดึงค่ะนี่ค่ะตามคลิปเลยค่ะพี่ๆทุกคนแต่สุดท้ายก็ไม่ขึ้นค่ะเพราะว่าลงไปเรื่อยค่ะจมแท็กเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่ๆทุกคนก็ลึกเติบอยู่ค่ะเราก็มาตัดถุงปุ๋ยนะคะเนื่องจากเราจะไปใส่ ไม้เชื่อมกับหล่อแท็กนะคะเพื่อจะวิ่งขึ้นจ้านี่ค่ะโอ้ทำไปสิคะรออะไรล่ะนี่แหละจ้า คนสวยก็ทำแบบนี้แหละเนาะไม่ต้องเปื้อนขี้โคลน <laughs> ใช่ไหมใช่เลยหลังจากตัดเสร็จเรียบนะคะเราก็จะมามุดใส่แบบนี้ค่ะโดยทันพ่อใส่ไปนะคะนี่ค่ะทำไปเรื่อยๆมันรถขายองค์ค่ะมันจะรีบร้อนอะไรเลยแกเอ้ยทั้งวัน เกี่ยวยังไม่ทันรอบรถติดค่ะนี่ค่ะณปัจจุบันตอนนี้ประมาณทุ่ม 33ค่ะ ก็ยังไม่เอาขึ้นจ้าสงสัยเหนื่อยแล้วนะคะแต่ในคลิปเนี่ยคือช่วงตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงค่ะพี่ๆทุกคนแล้วก็พยายาม เท่าที่ทำได้นะคะสุดฝีมือทางดึงทางวินทุกอย่างนะคะแล้วก็ทำไปเรื่อยค่ะเหลือขั้นตอนสุดท้ายคือการเอาแมคโครมาดึงค่ะตอนนี้ยังไม่เอามานะคะรอก่อนใจเย็นก่อนขอโชว์ฝีมือก่อนจ้า หลังจากที่เราใส่เสร็จที่เรียบร้อยนะคะเราก็จีลองดึงอีกรอบนะคะว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นนะคะนี่ค่ะแล้วก็ลองดึงนะคะแต่สุดท้ายนะคะ เราก็จะให้รถตักไปอยู่บนถนนค่ะแล้วเราก็ลองดึงใหม่เนาะ แต่ผลสุดท้ายรถขยับนิดเดียวค่ะพี่ๆทุกคนเอ้ยมันก็ขึ้นตะแคงนิดหนึ่งนะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็ต้องมาขุดค่ะขุดค่ะขุดนี่ไงใครบอกว่าคนสวยลงขี้โคลนไม่ได้ โอ้ยแล้วก็ลงขี้โคลนไม่ได้แหละแต่อันนี้เป็นหลุมเฉยๆอะเนาะ <laughs> มันต่างกันตรงไหนเนี่ยใครกล้าใช่คุณหนูอย่างฉันเนี่ยอ้าวไม่ใช่แล้วโยกๆค่ะแล้วก็ขุดช่วยพ่อไปนะคะอันไหนที่ทำได้ก็ทำอันไหนที่ทำไม่ได้ก็ปล่อยให้พ่อทำค่ะแค่นั้นเลยจบขุดไปเรื่อยมันลดขายโอ่งจบข้าวหลังจากที่เราขุดเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ตัดไม้มาไว้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็ดึงอีกรอบค่ะเมื่อจากเราที่มีความพยายามในการดึงเราก็ดึงต่อไปค่ะพี่น้องทุกคนเราก็ดึงค่ะก็ขยับขึ้นอยู่เด้อตะแคงขึ้นข้างหนึ่งค่ะอู้กล่องอะไรนิดหนึ่งเด้อแกเอ้ยเพราะมันอยู่ไกลนะคะเสร็จแล้วเป็นทีเรียบร้อยก็ไม่ขึ้นเหมือนเดิมค่ะแล้วก็กลับไปเอาถุงปุ๋ยที่บ้านหน้ามานะคะแต่เจอเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าเก่านะคะก็คือกลับมารถไถติดค่ะพี่ๆทุกคนขนาดรถไถลงไปยังจมมุด เรานับภาษาอะไรรถเกี่ยวจะมีจมละแกเอ้ยเอ้ยนี่แหละจ้าถามว่า เขาเรียกอะไรนะถามว่าไม่ได้เอาไม้จิ้มดูหรออ๋อก็คือ รู้อยู่ค่ะว่ามันหลุมแต่ว่ามันลื่นลงไปเองค่ะไม่ได้อยากยีลงไปนะคะคือมันลื่นตกลงไปนะคะพี่ๆทุกคนแล้วก็ช่วยกันนะคะ วันนี้ก็มาช่วยตั้งแต่ ประมาณ 10 โมงเช้าณปัจจุบันตอนนี้ที่นั่งผากเสียงก็ประมาณเกือบ 2 ทุ่มค่ะพี่น้องค่ะแต่ก็ยังไม่ขึ้นค่ะสรุปแล้วนอนนาจ้ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ